สวัสดีวันนี้ลุงคิสรุมาเอง คลิปนี้เราจะเริ่มฟาร์มแต่เลเวล1โดยเราจะฟาร์มหาผลปีศาจนั่นก็คือผลแสงนั่นเอง เราจะฟาร์มได้ไหมและหนทางจะยากลำบากแค่ไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ถึง 20,000 sub ก่อนดูคลิปนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เฮ้ยสปอนเซอร์เขาอีกแล้วว่ะนะครับวันนี้มีร้าน 7KHunter มานำเสนอนะครับใครที่กำลังมองหารหัสไก่ตันราคาถูกนะครับบริการรับฟาร์มนะครับบริการตามหาของงานอีเวนต์ต่างๆนะครับแล้วก็มีบริการกดผลปีศาจอะไรต่างๆมากมายนะครับลิงก์ผมจะแปะไว้ด้านล่างนะครับผม ร้าน Onishop เพจรับกดเกมพาร์ทกดผลปีศาจ Blox Fruits King legacy กดเพชรแมพ all star มีบริการกดของแบบต่างๆ เช่น AFS บริการกดเกมพาร์ทกดผลปีศาจสูงสุดถึง 10 rate มีบริการรับฟาร์มรับเติม Robux ด้วยระบบ ID ลิงก์จะอยู่ด้านล่างนะครับผม เปิดมามันก็ให้ผมเลือกเลยนะว่าผมจะเป็นทหารเรือหรือว่าโจรสลัด แต่ระดับผมมันก็ต้องเป็นโจรสลัดอยู่แล้วสิครับท่าน แต่ว่าเราจะได้เป็นพลเอกนะ แต่ว่าเป็นโจรสลัดอย่างวะช่างมันมาดูชุดนี้กันดีกว่าครับ ชุดนี้มันคุ้มมากๆเลยนะ เพราะว่าผมเติมมาแค่130 บาท ได้มาตั้ง400 Robux นะครับ เราใช้ซื้อเสื้อแค่ Robux และกางเกง5 Robux ผมเลยตั้ง390 Robux เนี่ยใครที่อยากเติมนะครับลิงก์ผมแปะไว้ด้านล่างแล้วนะครับโอเค เพื่อเป็นการเสียเวลาผมรีบเดินไปรับเคสเพื่อที่จะฟาร์มแล้วก็รีบเอาไปจากก่อนนี้เลยนะเพราะว่ามันมีแต่พวกน่าเบื่อพวกไก่อ่อนๆนะครับผมฟาร์มโดยการลากพวกมันมารวมกันทีละตัวนะครับให้มันเป็นฝูงเดียวกันแล้วผมก็ตีมันรวมครั้งเดียวนะครับอัจฉริยะสุดๆตรงไหนวะใครๆเขาก็ทำกันผมรับไปแค่2เคสนะครับผมก็เลเวล10แล้วนะครับแล้วผมก็ได้ทำการอัพ stack นะครับโอ้โหก่อนนี้มันง่ายซะยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปากนะครับแล้วผมก็ได้เดินมาดูผลราคาปีศาจสักหน่อยนะครับว่ามีผลอะไรขายบ้างนะแต่เมื่อเห็นราคาแล้วแทบร้องโอ้โหลุงมึงจะขุดเรื่องกันเนื้อกันถึงไหนเนี่ยโอเคขายแพงมากนะครับแล้วผมก็ไม่สนใจนะเพราะผมก็เดินมาซื้อดาบสักพักนะครับแล้วผมก็จะไปฟาร์มเกาะลิงนั่นเองหลังจากที่ผมซื้อดาบมานะครับผมก็ได้ไปตีแอคโชว์สักที2ทีนะครับเพราะว่าผมคิดว่าถ้าเกิดผมเอาหมัดฟาร์มไปเรื่อยเนี่ยผมคงขาดใจตายแน่ๆนะครับก่อนที่เราจะได้ผลปีศาจนะครับผมแล้วผมก็ได้เดินไปขอเรือฟรีจากลุงโจรสลัดก่อนที่ผมจะเริ่มเดินทางไปที่เกาะลิงต่อนะครับเพื่อที่เราจะไปฟาร์มจนถึงเลเวล30นั่นเองเมื่อมาถึงเกาะผมก็ไม่รอช้าครับเดินหน้าตั้งมารับเคสก่อนเลยก่อนที่ผมจะเดินไปเช็คว่าผมจะสุ่มผลปีศาจได้ตอนไหนและมีเงินอีกเท่าไหร่นะครับผมเฮ้ยเมื่อดูแล้วก็ยังอีกไกลนะผมก็เลยกลับมารับเคสฟาร์มลิงต่อนะครับเมื่อฟาร์มสักพักผมก็เจอคนแจกผลปีศาจตอนแรกผมไม่มั่นใจครับว่ามันคือผลอะไรแต่ว่าผมได้มาแล้วผมก็เลยไปหาข้อมูลดูเพราะว่ามันคือผลประตูครับหรือว่าผลดอนั่นเองผลมันก็ไม่ได้แย่มากครับไหนๆผมก็ไม่มีผลปีศาจอยู่แล้วผมก็เลยตัดสินใจกินมันเข้าไปแบบไม่รีรอหลังจากที่ผมกินผลปีศาจเข้าไปแล้วผมก็ได้เริ่มกลับมาทำเคสใหม่นะครับแล้วก็ฟาร์มไปสักพักผมก็เลเวล17แล้วผมก็ได้มาดูที่รับเคสครับนะปรากฏว่าผมรับ quest กอริลลาได้แล้วนะครับผมจึงไม่รอช้าครับรีบรับเคสแล้วไปฟาร์มทันที ผมได้ทำการใช้ step เดิมครับตีมันทีละตัวแล้วก็ลากมันมาหากันเยอะๆแล้วมันก็ได้ผลเป็นอย่างดีครับเมื่อฟาร์มไปสักพักผมก็เลเวล20 กว่าผมก็ได้เกิดอารมณ์ห้าวในวิชาครับเพราะว่าผมได้ดาบมาใหม่ก็เลยอยากลองพลังสักหน่อยนะครับว่ามันจะเทพแค่ไหนแล้วก็นั่นแหละครับผมได้ทำการตีตัวตัวกับก็อดซิลล่าบอสครับมัน easy มากครับเพราะว่าผมแค่ตีฟันแล้วก็จุกจุกจุกนะครับจนมาตาลายก่อนที่ผมจะจบชีวิตมันด้วยผลดอดอชีวิต <laughs> ชีวิตที่ว่า <laughs> ขี้เกียจตัดเอานี้แหละกัน หลังจากนั้นไม่นานครับผมรับเคสฟ้าของผมอยู่ดีๆตีไม่นานพวกมันก็ใกล้จะตายแล้วล่ะครับผมก็ได้เจอคนปริศนาแต่งตัวเป็นผู้หญิงนะครับสภาพบัดซบมากนะครับเดินเข้ามาทำระยำสกับต่อหน้าผมแบบหน้าด้านๆครับเขาเดินเข้ามาร้านคลิปที่ผมอุตส่าห์ตีไปตั้งนานเฉยเลยแล้วก็เดินจากไปแบบไม่มีเยื่อใยโอ้โห ผมรับ quest ไปนะครับฟาร์มที่เกาะเรจนผมเวล30นะครับแล้วผมก็ได้ทำการออกเรือลำโตนะครับมันโตตรงไหนก่อนวะ <laughs> มุ่งหน้าไปที่เกาะบากี้นะเพื่อที่เราจะไปฟาร์มของผมต่อไปเพราะผมคิดว่าก่อนที่ผมเราจะได้ผลปีศาจนั้นหนทางไปอีกยาวไกลครับเมื่อมาถึงเกาะผมก็ไม่รอช้าครับ save ที่เกิดให้เรียบร้อยแล้วก็เดินมารับ quest นะครับดูว่าผมจะรับ quest แรกแล้วก็ quest ต่อไปได้ตามเลเวลที่เท่าไหร่นะครับก่อนที่ผมจะเริ่มฟาร์มแต่เมื่อผมเข้าไปฟาร์มผมก็ถึงกับงงครับว่ามันเกิดอหย่างขึ้นวะทำไมบอทมันถึงแยกกันอยู่ใกล้ขนาดนี้ ดูความที่ bug ผมก็เลยฟาร์มได้มากหน่อยนะครับช่วงแรกๆผมก็ไม่อยากเท่าไหร่นะครับผมตีมันทีละตัวจนกว่ามันจะมารวมกันได้มีคนมาเหมือนจะรักที่ผมนิดหน่อยครับแต่เขาก็เดินจากไปแบบผมก็ไม่รู้นะว่าเขาต้องการอะไรนะครับผมฟาร์มต่อไปเรื่อยๆนะครับรับ quest แล้วก็ฟาร์มแล้วก็รับ quest แล้วก็ฟาร์มโอ้โหวัฏจักรนี่มันน่าเบื่อจริงๆเมื่อผมฟาร์มไปสักพักผมก็เลเวล40ครับผมก็เลยทำการรับ quest ใหม่นะครับเป็น quest รองบอสนะครับเพื่อที่ผมจะได้เปลี่ยนที่ฟาร์มสักที โอ้เบื่อที่นี่จนทนแล้วผมได้ทำการเปลี่ยนที่ฟาร์มใหม่นะครับไปเปิดหูเปิดตาอย่างน้อยก็ใกล้ทะเลแล้ววะหลังจากที่ผมฟาร์มได้ไม่นานนะครับกิเลสตัณหาในสมองของผมมันเคาะประตูผ่านเส้นนิ้วออกมาทางทะลุทางตานะครับมันบอกผมว่ามึงเป็นสุ่มผลปีศาจได้แล้วนะครับเอาดาบตีไม่ไหวแล้วครับเพราะว่าเคสตรงนี้มันทำยากมากๆนะครับถ้าใช้แค่ดาบกระจอกกระจอกนี่ฟาร์มผมเก่งมากคลิป24ชั่วโมงของผมจะได้เป็น1สัปดาห์แทนผมได้ทำการออกเรือลำโตผมจริงมานะครับรอบนี้เรือโตจริงๆนะมาถึงเกาะผมได้ save จุดเกิดไว้แล้วผมก็ได้เดินไปรอตีนิดหน่อยนะครับสาเหตุที่ผมทำแบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดผมสุ่มแล้วได้ผลดีกว่ามีคนอิจฉาครับมันจะฆ่าผมทิ้งนะครับผมก็เลยชิงให้มันฆ่าผมซะก่อนเลยจะได้ไปฆ่าผมคำสองนะครับ <laughs> อัจฉริยะสุดๆหลังจากนั้นไม่นานผมก็ได้เดินมาสุ่มผลปีศาจทันทีครับแต่เมื่อผมสุ่มผลปีศาจแล้วแทบร้องไห้เป็นภาษาอินโดนีเซียครับผลสปริงคลิปนี้มันเกลียดผมได้ทำการทิ้งผลสปริงมาที่เกาะดิงนะครับ ก่อนที่ผมจะกลับมาดูนะครับว่าอีกนานแค่ไหนก่อนที่ผมจะส่งผลปีศาจได้ครั้งหนึ่งรอบนี้ด้วยสายตาแหลมคมของผมนะครับผมเหลือบไปเห็นเรือลำโตนะครับกว่าเดิมนะครับมันก็โตแต่ว่ามันโตกว่าเดิมผมก็ได้ทำการโชว์ความมึนนะครับผมเข้าไปขโมยเรือของมันทันที <laughs> ก็เพราะว่านี่มันคือเรื่องของโจรสลัดอย่างไงเล่าเมื่อมาถึงเกาะผมกลับมาฟาร์มรับเคสต่อไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะถึงเวลาที่มันกำหนดครับแล้วก็พอมีเงินผมถึงจะกลับไปสุ่มผลปีศาจใหม่อีกครั้งฟาร์มได้ไม่นานครับแม่ของผมก็ได้เรียกไปตากผ้านะครับผมก็ได้ทำการเปิดเกมทิ้งไว้เพราะว่าผมขี้เกียจออกเข้าใหม่นะครับเมื่อตากผ้าอาบน้ำล้างจานกินข้าวเสร็จผมกลับมาเล่นต่อนะครับฟาร์มของผมต่อไปเรื่อยๆครับผมที่ไม่เคยเชื่อเรื่องบาปบุญมันก็ทำให้ผมสว่างคาตาครับเพราะว่าอยู่ดีๆต้นไม้ต้นนี้มันดับผลแสงผมเฉยเลยผมแทบจะร้องกรี๊ดแหลกลงครับเพราะว่ากว่าจะได้สู่ผลอีกเป็นชั่วโมงครับแต่มันมาให้เห็นง่ายๆแบบนี้เลยผมก็ไม่รอช้าครับรีบเก็บแล้วก็พูดว่า จะรับพลังของนายแล้วนะกิตาโลคุง พลังแห่งแสงสว่างเข้าตัวผมทันทีนะครับหลังจากที่ผมเสื่อมศรัทธาในดาบผมก็ได้ทำการ up stat ไปที่ผลปีศาจอย่างเดียวแทนเพราะว่าผมคิดว่าไหนๆพลังเราก็แทบไม่ได้ใช้นะครับเลือดบอดมันก็ตีผมไม่เข้าผมก็เลยทำการเน้นผลแสงไปอย่างเดียวแล้วครับนั่นแหละครับมันก็ได้ผลเป็นอย่างดีเพราะว่าผมฟาร์มเกาะนี้ได้ไม่นานผมก็ได้ทำการไปเกาะทรายได้แล้วครับผมเมื่อมาถึงเกาะทะเลทรายครับผมได้ทำการ save เกิดแล้วก็มารับเคสนิดหน่อยผมได้ทำการ test นะครับว่ามันตีผมเข้าไหมแต่ก็นั่นแหละครับมันตีผมไม่เข้าและไม่สะเทือนเลยครับผมได้ทำการฟาร์มชิวๆครับเกาะนี้แทบจะถอดขนตามาเล่นแทนมันง่ายเหลือเกินครับเพราะว่าผมได้พลังแสงมาฟาร์มไม่นานผมก็รับ quest ใหม่ได้ครับผมก็เลยมุ่งหน้าไปที่ quest ใหม่ทันทีแต่ดูที่สิครับมันตีผมไม่เข้าแล้วโหง่ายเกินก่อนที่ผมบอกได้เลยว่า very very easy มากครับเพราะว่าผมมีผมแสงนะครับผมฟาร์มก่อนนั้นไม่นานผมก็มาเกาะน้ำแข็งได้แล้วครับรอบนี้ผมบินหน้าตั้งมาเลยครับเพราะว่าผมเบื่อเกาะทะเลทรายเต็มทนเมื่อมาถึงก็ไม่รอช้าครับรีบวิ่งแว้นเข้าไปหาลุงเลลี่ก่อนเลยผมหาทางเข้านิดหน่อยอ๋อเจอแล้วผมได้ทำการซื้อพลังแห่งการเดินบนท้องฟ้าที่เขาเรียกว่าสกายวอล์กหรือว่าเดินชมจันทร์นั่นเองแต่เมื่อผมกดใช้ไม่ติดซะงั้นผมก็เลยเดินกลับไปหาลุงเลลี่ถามว่ามึงหลอกขายกูเปล่าวะลุงแต่ก็นั่นแหละครับ <laughs> ผมลืมไปว่าผมไม่มีพลังแล้วผมก็ได้ฮาคิกรอบมาด้วยโคตรเท่ผมได้รับ quest ใหม่แล้วก็ฟาร์มต่อชิวๆครับผมเจอผลพระครับด้วยความที่ผมอยากลองว่า พระกับผลแสงอะไรมันจะเทพกว่ากันผมเร่งดีๆล็อกตรงๆยิงแรงๆใส่ทันทีครับแต่ดูเหมือนว่าจะแรงไม่พอครับผมโดนมันสวนหมัดสองหมัดผมตายเลยครับผมเรียกได้ว่าเป็นทัวร์นรกเลย รอบนี้ผมกลับมาฟาร์มต่อดีๆครับผมไม่คิดที่จะเปิด PVP สู้กับมันอีกครั้งเพราะว่าผมคิดว่าพลังของผมมันยังไม่ปลดล็อกทุกช่องทางนะครับเราได้ทำการแย่งมันฟาร์มไปฟาร์มมาครับด้วยศักดิ์ศรีของรู้ประชายนะได้ๆผมก็สู้อะไรไม่ได้แล้วขอแย่งแบบกวนส้นตีนหน่อยละกันผมแย่งมันได้ตัว2ตัวครับแต่ผมเชื่อแล้วครับว่าผลพระมันเกิดมาเพื่อฟาร์มจริงๆขนาดผมปล่อยพลัง skill นั่นนี่ใส่นะครับมันยังแย่งไม่ได้สักตัวนะครับด้วยความที่สู้ก็แพ้จะกวนตีนก็ไม่ได้ผมทนอยู่ความจริงไม่ได้ครับผมทำการกดออกเพื่อที่จะไปหาเซิร์ฟใหม่เล่นแต่เมื่อผมเข้ามาใหม่ก็ เหมือนว่าเกมนี้มันเกลียดผมจริงๆครับผมกลับมาเจอมันเฉยเลยผมก็เลยต้องหาห้องที่มีคนน้อยๆเอง <sighs> แบบไหนก็ได้ว่าขอแค่ไม่มีมันก็พอ <laughs> ผมกลับมารับ quest แล้วก็ฟาร์มต่อไปแบบชิวๆครับรอบนี้เมื่อฟาร์มได้ไม่นานผมก็ซื้อท่าโซได้เลยครับหรือที่เขาเรียกกันว่า warp นั่นเองผมทำการซื้อเรียบร้อยแล้วไหนๆก็ขอลองท่าหน่อยละกันโอ้เท่ใช้ได้นะเนี่ยด้วยความที่เซิร์ฟมัน bug ครับผมหา snowman ไม่เจอตัวหนึ่งผมก็เลยได้เดินลงมาหามันด้านล่างแต่ก็เปล่าประโยชน์ครับผมหามันไม่เจอแล้วก็ไม่รู้ว่ามันมุดหัวอยู่ไหนด้วยนะครับ ด้วยความใจสู้ผมแล้วก็ขี้เกียจจะเปลี่ยนเซิร์ฟอีกครั้งหนึ่งแล้วผมก็เลยทำการฟาร์มแบบที่มันมี4ตัวก็พอแล้วผมฟาร์มไปเรื่อยจนถึงเวล120ครับแล้วผมก็เข้าใจผิดครับว่าเกาะต่อไปที่ผมต้องไปฟาร์มคือเกาะท้องฟ้าผมไปแบบเสียเวลานิดหน่อยครับไหนๆก็ได้มาแล้วผมก็เลยมาแวะดูพลังหมัดสายฟ้านิดหน่อยครับว่าจะซื้อมาทำหน้าพันปักษา <laughs> แล้วผมก็ได้แวะมาที่เกาะทหารเรือต่อครับแต่ยังไม่ทันได้ฟาร์มผมก็ได้มาแวะซื้อผ้าคลุมต่ออู้เท่ใช้ได้เลยเนี่ยถึงมันจะบังชื่อคิดสรุปไปหน่อยก็เถอะ เป็นยังไงกันบ้างครับคลิปนี้สนุกกันหรือเปล่าเอ่ยนะครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ผมนะครับกดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับเพราะว่าผมใกล้จะ 20,000 sub แล้วใครที่มีความคิดเห็นอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเกม Roblox หรือว่าเกมอื่นๆเกมต่างๆนะครับอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนทำยังไงนะครับให้คอมเมนต์บอกนะครับว่าอยากให้ผมทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับพอครบ 20,000 sub ผมมีกิจกรรมแจกดาบโยรุนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับถ้าเกิดคลิปนี้ครบ100ไลค์นะครับผมจะมาทำ EP 2 ต่ออย่างเร็วเลยนะครับผมอย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีทุกคนนะครับผม
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดีถ้าร่างกายสบายกายทาแป้งโยคีนรัศมีวงกลม
จำไว้ให้ดีแป้งโยคีในรัศมีวงกลม
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมครอบครัวผมใช้ได้ใช้ดีก่อนจะซื้อจำไว้